ความเชื่อโบราณหลากหลายเรื่องกำลังถูกลืมหายไปวันนี้อยากมาชวนคุณมาสายมูนิดๆด้วยการพูดคุยเกี่ยวกับความเชื่อว่าความเชื่อนั้นคืออะไรพร้อมมารื้อฟื้นทำความรู้จักกับ 15 ความเชื่อของคนไทยไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับบ้านสัตว์หรือคนที่หลายคนคงได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่คอยตักเตือนและพูดถึงอยู่บ่อยๆแต่ก็ควรทำความเข้าใจกับแต่ละความเชื่อให้ถูกต้อง 1. จิ้งจกร้องทัก ความเชื่อโบราณ คนโบราณเชื่อว่าหากจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด โดยเฉพาะถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลังหรือตรงศีรษะให้เลื่อนการเดินทางออกไปแต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้าหรือซ้ายก็สามารถเดินทางได้จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น สะดวกสบาย ความจริง ในปัจจุบันถึงจิ้งจกจะพบได้ง่ายภายในบ้านเรือนมากกว่าตุ๊กแกแต่จิ้งจกก็ดูเหมือนจะหายากขึ้นทุกที่สังเกตได้ว่าเวลาเราอยู่บ้านเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงจิ้งจกร้อง ดังนั้นนานๆทีเมื่อเราได้ยินเสียงจิ้งจกร้องเราจึงคิดไปเองว่าเป็นการร้องทักร้องเตือนให้เราระวังตัว ดังนั้นการที่จิ้งจกร้องทักจึงเป็นความเชื่อแต่โบราณเมื่อครั้งยังมีจิ้งจกก็ติดตามฝาบ้านให้เห็นมากมายอย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนถึงจิ้งจกจะทักหรือไม่ทักคุณก็ควรระมัดระวังตัวไม่อยู่ในความประมาทนะคะ 2. ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน ความเชื่อโบราณ โดยปกติตุ๊กแกมักจะร้องในเวลากลางคืน หากตุ๊กแกที่อาศัยอยู่ตามซอกหลืบภายในบ้านร้องตอนกลางวันถือเป็นลางบอกเหตุร้าย เนื่องจากคนโบราณเชื่อว่าตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้ว มาอาศัยอยู่คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตรายหากตุ๊กแกร้องทักในเวลากลางวันแปลว่าปู่ย่าตายายมาเตือนว่ากำลังมีภัยมาถึงตัวเรา ความจริง โดยปกติตุ๊กแกเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทที่ใช้ชีวิตอยู่ในเวลากลางคืนจะออกหากินแมลงตัวเล็กๆในช่วงในเวลากลางคืนแต่มันก็ไม่แน่เสมอไปตุ๊กแกอาจส่งเสียงร้องเพื่อประกาศอาณาเขตได้ในทุกเวลาหากมันเจอคนหรือสัตว์ตัวไหนที่มาลุกล้ำอาณาเขตของมัน อีกทั้งเสียงตัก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 แก่ของมันจะดังค่อยหรือทีแค่ไหนขึ้นอยู่กับชนิดหรือพันธุ์ของตุ๊กแกและอารมณ์ของมันในขณะนั้นอย่างไรก็ตามความเชื่อเกี่ยวกับตุ๊กแกร้องทักตอนกลางวันนั้นเป็นความเชื่อที่อยู่กับคนไทย ดังนั้นไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่นะคะ 3. ตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้าน ความเชื่อโบราณ คนโบราณมีความเชื่อว่าหากเห็นตัวเงินตัวทองเลื้อยคลานอยู่ภายในบ้านให้พูดถึงแต่สิ่งดีๆไม่ให้ไล่ โดยใช้ความรุนแรงหรือดุด่าห้ามใช้คำพูดหยาบคายเพราะการที่ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านถือเป็นการแก้เคล็ด ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ความจริง อันที่จริงแล้วตัวเงินตัวทองมักเข้ามาอาศัย หรือเลื้อยผ่านบ้านที่อยู่ติดริมน้ำหรือริมคลอง เพราะเป็นสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำชอบอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ และในที่มีต้นไม้รกหากบ้านของคุณอยู่ริมแม่น้ำลำคลองไม่น่าแปลกใจที่คุณอาจเจอตัวเงินตัวทองมาทักทายในบ้านได้หากตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้านเราก็สมควรจะไล่ออกนอกบ้านเพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายกับเด็กๆหรือสมาชิกในครอบครัวได้ซึ่งในสมัยโบราณน่าจะใช้ตัวเงินตัวทองเป็นอุบายไม่ให้เราพูดคำหยาบคายมากกว่าค่ะ 4. นกแสกเกาะหลังคาบ้าน ความเชื่อโบราณ โบราณเชื่อว่าหากมีนกแสกเกาะหลังคาบ้านจะเกิดลางร้ายจะมีคนในบ้านเสียชีวิต เพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่านำความอัปมงคลมาสู่บ้าน เนื่องจากโดยธรรมชาติแล้วนกแสกมักจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคน ความจริง โดยปกตินกแสกหรือนกเค้าแมวเป็นนกที่ชอบอาศัยอยู่ใกล้บ้านเรือน หรือในแหล่งชุมชนอยู่แล้ว แต่ในปัจจุบันเมื่อมีความเจริญมากขึ้นเราอาจหานกแสกได้ยากขึ้น ดังนั้นหากมีนกแสกหรือกาหรือนกใดๆบินมาเกาะหลังคาบ้านบอกเลยว่าแถวบ้านคุณมีแหล่งอาหารของนกที่อุดมสมบูรณ์นกจึงเข้ามาเกาะหลังคาบ้านแล้วส่งเสียงร้อง ดังนั้นเมื่อได้ยินเสียงร้องของนกแสกหรือนกใดๆอย่าตกใจหรือกังวลจนเกินเหตุนะคะ 5. ผึ้งทำรังในบ้าน ความเชื่อโบราณ เป็นความเชื่อแต่โบราณที่ว่า หากมีผึ้งมาทำรังบนต้นไม้ภายในบ้านเชื่อว่าบ้านนั้นมีโชคลาภอย่าไปไล่หรือทำลายรังผึ้งโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดความหายนะเพราะผึ้งเป็นแมลงนำโชคที่ขยันทำงานสร้างรังผึ้งจนใหญ่โตมีบริวารผึ้งนับร้อยอยู่กันอย่างดีมีสุข ความจริง บ้านไหนมีผึ้งมาทำรังก็น่าเป็นกังวลอยู่นะคะอย่าว่าแต่รังผึ้งเลยรังมด หรือรังต่อก็เป็นอันตรายต่อสมาชิกในครอบครัวและสัตว์เลี้ยงอยู่เช่นกันจริงอยู่ที่ผึ้งเป็นสัญลักษณ์ของความขยันขันแข็งแต่ถ้าผึ้งเริ่มมาทำรังภายในบ้านเราไม่ควรจะปล่อยให้สร้างรังขนาดใหญ่เพราะยิ่งใหญ่จะยิ่งกำจัดได้ลำบากหากพบผึ้งมาทำรังภายในบ้านแนะนำให้หาผู้เชี่ยวชาญหรือเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจัดการรับรองได้ว่าไม่ทำให้บ้านคุณมีโชคร้ายอย่างแน่นอนค่ะ 6. ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ความเชื่อโบราณ หลายคนคงเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่ห้ามไม่ให้กวาดบ้าน ในยามวิกาลหรือในเวลากลางคืน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองที่อุตส่าห์ทำงานสะสมมาออกไปหมด ความจริง อาจเป็นได้ว่าเมื่อก่อนไม่มีเราไฟฟ้าใช้ตอนกลางคืนมันมืดมาก การกวาดบ้านตอนกลางคืน จึงไม่ปลอดภัย อาจไปเหยียบเอาของมีคมหรือสัตว์ร้ายอีกอย่างการทำความสะอาดหรือกวาดบ้านในเวลากลางคืนอาจสร้างความรำคาญใจให้กับเพื่อนบ้าน เนื่องจากเราอาจไม่เพียงแค่กวาดอาจมีการเคลื่อนย้ายตู้หรือข้าวของเพื่อกวาดขยะหรืออยากย่ายทำให้เกิดเสียงรบกวนเพื่อนบ้านค่ะ 7. ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ย้ายประดับบ้าน ความเชื่อโบราณ รูปปั้นหรือรูปภาพยักษ์ย้ายมักพบเห็นได้ในวัด หรือหน้าอุโบสถ ไม่นิยมนำมาประดับตกแต่งภายในบ้านโบราณว่า หากบ้านไหนมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ย้ายนำมาประดับตกแต่ง อาจทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย และทำให้มีแต่เรื่องเดือดร้อนมาสู่บ้าน ความจริง การใช้รูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ย้ายมาประดับหรือตกแต่งภายในบ้านนั้น มันไม่เหมาะสมอยู่แล้ว เพราะภาพยักษ์ย้ายมักสะท้อนอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดความดุและความก้าวร้าว เราควรหาภาพวิวทิวทัศน์สวยๆ หรือภาพสมาชิกในครอบครัวมาตกแต่งบ้านแทนจะเหมาะสมกว่าค่ะ 8. ห้ามนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ความเชื่อโบราณ โบราณห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก เพราะเป็นทิศคนตาย หากใครนอนเอาหัวนอนไปทางทิศตะวันตกจะทำให้นอนฝันร้ายจะถูกผีอำถูกผีหลอกนอนแทบไม่ได้ตื่นนอนขึ้นมาจะไม่สดชื่นแจ่มใส ความจริง การนอนโดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกนั้นจริงแล้ว อาจใช้ไม่ได้สำหรับการพักอาศัย ในยุคปัจจุบัน เนื่องจากห้องพักหรือบ้านของคนในปัจจุบัน อาจมีทางเลือกได้ไม่มากนักจะพบว่าหลายบ้านหรือหลายห้องพักในคอนโดอาจเลือกไม่ได้ว่าจะหันศีรษะไปทางทิศใด และหลายคนที่นอนโดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกก็นอนหลับสบายไม่ฝันร้ายแต่อย่างใด 9. น้ำมะพร้าวช่วยให้ทารกคลอดใหม่ผิวสะอาดสดใส ความเชื่อโบราณ มีความเชื่อว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ควรดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงประมาณเดือนที่ 5 ของการตั้งครรภ์จนถึงเวลาคลอดลูก เพื่อให้ลูกที่เกิดมามีผิวสะอาดสดใส ไม่มีไขหรือเมือกติดตัวลูก ความจริง น้ำมะพร้าวมีส่วนประกอบของไขมันทั้งอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวเมื่อคุณแม่ท้องดื่มน้ำมะพร้าวไขตามตัวลูกจะสีมีขาวสะอาดขึ้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเลย เพราะไขสีขาวที่เคลือบตัวของลูกน้อยมีหน้าที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวป้องกันการเสียความร้อนให้ลูกตอนแรกเกิดป้องกันแบคทีเรียผ่านสู่ผิว และยังเป็นตัวหล่อลื่นช่วยให้คลอดได้ง่ายขึ้น 10. คุณแม่ตั้งครรภ์ทานเฉาก๊วยแล้วลูกจะคลอดออกมาตัวดำ ความเชื่อโบราณ โบราณเตือนคุณแม่ตั้งครรภ์ว่า ห้ามรับประทานเฉาก๊วยโดดเด็ดขาด เพราะลูกที่คลอดออกมาจะมีตัวดำเหมือนเฉาก๊วย ไม่ว่าผิวคุณแม่จะขาวจั๊วแค่ไหนก็ตามสีในขนม และอาหารที่คุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานจะส่งผลต่อสีผิวของลูกโบราณ จึงห้ามไม่อยากให้คุณแม่รับประทานของดำอย่างเฉาก๊วย ความจริง เฉาก๊วยอาจมีสีดำก็จริงแต่ไม่ได้ทำให้ลูกในท้องตัวดำตามไปด้วยตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว อาหารที่คุณแม่กิน จะไม่มีผลต่อสีผิวลูกสีผิวที่ได้จะมาจากกรรมพันธุ์ของคุณแม่และคุณพ่อคุณแม่ตั้งครรภ์จึงสามารถรับประทานเฉาก๊วยได้อย่างไม่มีปัญหาเหตุผลที่คนโบราณเขาเตือนอาจเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ขนมหวานอย่างเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมอาจมีความหวานมากเกินไปทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณแม่ขึ้นสูงได้ อันที่จริงเฉาก๊วยมีคุณประโยชน์ในการช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนลดอาการร้อนในแก้กระหายให้คุณแม่ได้ดีอีกด้วย 11. เด็กทารกที่เกิดมาแล้วมีปาน ความเชื่อโบราณ คนโบราณเชื่อว่าเด็กทารกคนใดที่เกิดมามีปานแดงหรือปานดำบนร่างกายนั้น ถือได้เกิดมาในชาติที่แล้ว แต่เสียชีวิตแต่เด็กพ่อแม่จึงอยากป้ายผิวลูก เพื่อทำตำหนิเอาไว้หากไปเจอเด็กที่ไหน ที่มีตำหนิเหมือนกันจะหมายถึงลูกที่เสียชีวิตไปกลับชาติมาเกิดใหม่ หากเป็นปานแดงหมายถึงถูกป้ายด้วยปูนแดงและหากเป็นปานดำหมายถึงถูกป้ายด้วยถ่าน ความจริง ปานแดงปานดำหรือรอยตำหนิบนผิวทารกน้อย อาจเกิดจากพันธุกรรมเกิดเพราะเซลล์ผิวหนังผิดปกติ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่อาจเกิดขึ้นได้ปานแดงหรือ port wine stains เป็นความผิดปกติของหลอดเลือดที่พบได้ตั้งแต่ช่วงแรกเกิดเป็นผื่นสีแดงอมม่วงรอยโรคจะขยายขนาดตามพื้นที่ผิวของร่างกายและโตขึ้นตามวัยอาจทำให้หายได้ด้วยการทำเลเซอร์ 12. คุณแม่ตั้งครรภ์ห้ามไปงานศพ ความเชื่อโบราณ ความเชื่อโบราณบอกว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ควรไปร่วมงานศพ เพราะจะทำให้ภูตผี และวิญญาณร้ายติดตามคุณแม่กลับบ้านมารังแกลูกน้อยในครรภ์ทำให้การตั้งครรภ์อาจมีปัญหาหรืออุปสรรค เพราะดวงวิญญาณกลั่นแกล้งนั่นเอง ความจริง นั่นอาจเป็นกุศโลบายของคนโบราณ ที่ไม่อยากให้คุณแม่ตั้งครรภ์ไปร่วมงานศพหรือเห็นภาพที่น่าโศกเศร้าทำให้ไม่มีความสุข ซึ่งอาจส่งผลกับลูกในท้องในปัจจุบันคุณแม่ตั้งครรภ์สามารถไปร่วมงานศพได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวจะมีวิญญาณตามติดมาเพียงคุณแม่ต้องรู้จักจัดการกับอารมณ์ไม่ให้เกิดความเครียดหรือความเศร้าจากการไปร่วมงานศพนั้นจะได้ไม่ส่งผลกระทบกับลูกในครรภ์และระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยก็เพียงพอค่ะ 13. กลับจากงานศพให้ล้างหน้าด้วยน้ำใสใบทับทิม ความเชื่อโบราณ การไปร่วมงานศพอาจทำให้เกิดเสน่ห์จันไรอาจมีวิญญาณร้ายติดตามมาบ้านไทยกะครั้งที่ไปร่วมงานศพเมื่อกลับถึงบ้านควรล้างหน้าล้างมือล้างเท้าด้วยน้ำสะอาดผสมกับกิ่งทับทิมหรือพกกิ่งทับทิมเล็กๆไปร่วมงานด้วยเพื่อป้องกันสิ่งเลวร้ายตามกลับบ้าน ความจริง ทับทิมถือเป็นพืชมงคลจากสวรรค์มีความศักดิ์สิทธิ์และสามารถไล่ภูตผีปีศาจได้การเตรียมน้ำผสมกิ่งทับทิมหรือพกกิ่งทับทิมเล็กๆไปงานศพนั้นจึงอาจเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายของคนโบราณเพื่อช่วยให้เราสบายใจว่ากิ่งทับทิมสามารถขับไล่วิญญาณร้ายไม่ให้ตามมาบ้านเราจะได้ไปร่วมงานได้อย่างปลอดโปร่งโล่งใจค่ะ 14. ห้ามตัดผมวันพุธ ความเชื่อโบราณ คนโบราณเชื่อถือว่าวันพุธเป็นวันแห่งความเจริญงอมวันแห่งการเติบโตและวิวัฒนาการวันพุธจึงถูกห้ามไม่ให้ตัดผมตัดไม้หรือตัดสิ่งต่างๆในวันนี้หากตัดผมในวันนี้จะทำให้ผู้ถูกตัดผมมีความโง่เขลาเบาปัญญาทำอะไรก็ไม่มีความเจริญก้าวหน้า ความจริง เรื่องของการห้ามตัดผมในวันพุธไม่ได้มีอะไรเกี่ยวเนื่องกับความเชื่อที่ว่าตัดผมวันพุธแล้ว จะไม่มีความเจริญ หรือมีความโง่เขลาแต่ในความเป็นจริงแล้ว ในสมัยก่อนเมื่อพระมหากษัตริย์หรือพระเจ้าแผ่นจะทรงตัดผมหรือตัดเล็บจะทรงรับสั่งให้ช่างที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาในวังโดยวันที่พระองค์ทรงเลือกคือวันพุธดังนั้นในวันดังกล่าวช่างตัดผมหรือช่างทำเล็บจะต้องเตรียมตัวเพื่อเข้าไปถวายการรับใช้ในวังประชาชนทั่วไป จึงเห็นเป็นสิ่งไม่ควรที่ตนทำตัวเสมอเจ้าจึงไม่นิยมตัดผมในวันพุธกันจนกลายเป็นธรรมเนียมมาถึงปัจจุบัน นี้ว่าไม่ควรตัดผมในวันพุธนั่นเอง 15 ตากระตุก ความเชื่อโบราณ คนโบราณเชื่อว่าหากตาซ้ายกระตุกจะมีเคราะห์มีโชคร้ายผิดหวังแต่หากตาขวากระตุกถือว่าโชคดีถ้าเป็นในช่วงกลางคืนตาขวากระตุกจะไม่ดีจะมีเคราะห์มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแต่ถ้าหากเป็นตาซ้ายกระตุกจะมีโชคลาภจากเพื่อน ความจริง อาการตากระตุกหรือ eye twitching ไม่ว่าจะเป็นตาขวาหรือตาซ้ายเป็นอาการที่เปลือกตามีการขยับเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอาจเป็นเพียงเล็กน้อย หรืออาจเกิดขึ้นถี่ๆเป็นอาการที่เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดจากความเครียดตาแห้งหรือตาล้าไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อหรือโชคลางแต่อย่างใดแต่หากอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการกระตุกของตาว่าส่งสัญญาณให้คุณหรือเปล่าหาอ่านได้ที่บทความตากระตุกข้างขวาสัญญาณเตือนภัยของร่างกาย อันที่จริงยังมีความเชื่อโบราณอีกมากมายสำหรับคนไทยที่บอกต่อกันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ และบรรพบุรุษสำหรับคนรุ่นใหม่ความเชื่อต่างๆอาจเริ่มเลือนลางและค่อยๆสูญหายไปแต่เกิดเป็นคนไทยมีความเชื่อไว้บ้างก็ไม่มีอะไรเสียหายไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่นั้นจะเป็นการดีที่สุดนะคะ